ผมว่ามันเป็นอาชีพอะบางคนอาจจะมีอาชีพแบบรับจ้างด่าอะไรเงี้ยรับด่าเสร็จก็ไปรับ300อะไรเงี้ยคือกูไม่ชอบหน้ามึงอะ แล้วที่กูชมมึงมึงก็ฝืนใจกูไหมด่าซะหน่อยอะไรเงี้ยผมว่าคนที่ไม่ชอบเราด่าปกติ แต่ถ้าเกิดคนรักเราเริ่มด่าเราอะผมว่าไม่ปกติมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศสรรเสริญแล้วก็นินทาผมน้อยใจเวลาเขาเขียนว่าอย่าจับมือผู้หญิงผมบอกเฮ้ยถ้าผมจับใครนี่คือผมต้องอยากมีอะไรกับเขาเหรอเฮ้ยจิตใจคนต่ำขนาดนั้นเลยเหรอ มันก็บางอารมณ์ครับผมว่าไม่ลำบากนะครับผมว่านักข่าวน่ารักผมว่าวงการบันเทิงน่ารัก วงการบันเทิงครับบันเทิงคือสร้างความสุขให้คน มันอาจจะต้องมีแบบช่วงนี้เงียบจังเลยเป็นข่าวหน่อยไหม วิเราเป็นเพื่อนกันทั้งที่เมื่อคืนก็อะไรกันอยู่อย่างเงี้ยผมว่ามันก็ตอบแบบดารา ผมว่าผมอยากจะตอบจริงๆมากกว่านะครับก็มีพยายามคอนเซ็ปต์ให้ผมแบบ ตอบแบบดารา จะใช้ว่ายุคเก่ายุคกลางก็ไม่เชิงอ่ะ ผมอยากตอบความจริงนะว่าผมรู้สึกยังไงผมชื่นชมใคร ผมรู้สึกยังไงวันที่โพสต์ก็รู้สึกว่าที่บางวันมันต้องการกำลังใจ อ้าวพอเรามีกำลังใจแล้วก็ ให้กำลังใจคนอื่นถ้าเราอ่อนแอคนอื่นก็อ่อนแอไปด้วยเฟลไปด้วยอะไรเงี้ยผมเลยอยาก ตัวเองก็อยากจะมีความสุขแต่ไม่ใช่ว่าตัวเองฝืนยิ้ม ข้างหลังนี่แบบโอ้โหเละเทะมากเลยแบบทุกข์มากเลยแต่ข้างหน้ายิ้มผมอยากให้ เหมือนอะไรนะหน้าฉาก อะไรนะคุณภาพหลังฉากคุณธรรมอะไรที่เขามีงานงานหนึ่งอ่ะ ผมชอบนะผมอยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับฉะนั้น ผมว่าวงการบันเทิงน่ารัก มีข่าวผมก็ชอบปล่อยข่าวเลยครับเดี๋ยวจะ จิ้นกับคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยแต่จริงก็เป็นพี่น้องกันเป็นเพื่อนกันนั้นแหละครับลำบากผมลำบากเรื่องพื้นฐานครับผมลำบากใส่รองเท้า <laughs> ผมผูกเชือกรองเท้าไม่แน่นผมเป็นคนผูกเชือกไม่แน่นครับผมใส่เสื้อสูทอะไรไม่ค่อยเป็นอะไรเงี้ยผมเป็นคนบ้านนอกครับผมเป็นคนโคราชชัยภูมิฉันมาอยู่กรุงเทพมาเอ๊ะเข้านั่นเข้านี่ต้องมีรองเท้าผ้าใบอะไรเงี้ยผมชอบใส่รองเท้าแตะ มันก็เลยลำบากตรงนี้ครับแต่มันไม่ใช่ความลำบากที่แบบลำบากลำบากมันเป็นความลำบากแบบเรื่องเล็กๆครับซึ่งจริงๆมันไม่ได้ลำบากเลยครับ หลวงพ่อพุทธทาสบอกไว้ครับถือสาเป็นบ้าตายถ้าน้องผมกล่าวไว้ก็น้องก็คือไพวันนะอย่าให้ค่าคนที่ว่าเรา อย่าด้อยค่าคนที่ว่าเราแต่ก็อย่าให้คุณค่ากับคำพูดของเขาเหล่านั้น ผมว่ามันเป็นอาชีพอะบางคนอาจจะมีอาชีพแบบรับจ้างด่าอะไรเงี้ยรับด่าเสร็จก็ไปรับ300อะไรเงี้ยเอาไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเขาผมว่ามันเป็นหน้าที่เขาแหละหรือคนที่ไม่ชอบเราอะไม่ชอบหน้าคือกูไม่ชอบหน้ามึงอะ แล้วที่กูชมมึงมึงก็ฝืนใจกูไหมด่าซะหน่อยอะไรเงี้ยผมว่า มันเป็นสิทธิพื้นฐานที่เขาจะว่าที่จะอะไรผมว่าคนที่ไม่ชอบเราด่าปกติแต่ถ้าเกิดคนรักเราเริ่มด่าเราอะผมว่าไม่ปกติวันที่ผมเหมือนมีกลางๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เตือนผมเริ่มมีคำหยาบเขาก็เตือนผมจะไปการเมืองไม่อยากให้ไปเขาก็เตือนอะไรเงี้ยผมค่อนข้างจะรักลูกเพจมากครับเพราะว่า save เรา protect เราช่วยเราให้กำลังใจเรา ตรงๆแม้กระทั่งซื้อของเราอ่ะเราทำธุรกิจด้วยพวกเขาเท่านั้นแหละครับทั้งที่เขาก็ฐานะแบบ ปานกลางไปถึงแบบชนชั้นล่างเหมือนผมอ่ะผมคนลูกชาวไร่ชาวนาครับมันโลกธรรม8ประการผมสอนคนอื่นบ่อยครับมีลาภก็ต้องมีก้อยข้าวเหนียวส้มตำแฮ่มีสุขก็ต้องมีเสาร์อาทิตย์แฮ่ มีลาภเสริมลาภมียศเสริมยศสรรเสริญแล้วก็นินทา สุขทุกข์มันธรรมดามากครับพระพุทธเจ้ายังโดนนินทาโดนอะไรนะครับแล้วเราแบบโอ้โหเศษผงธุลีมากเลย มันโดนอยู่แล้วครับ คุณต้นหอมศกุนตลาบอก อ๋อยังอีกเยอะอีกเยอะ ยังมีอีกเยอะที่รออยู่ หมายความว่าที่เราเจอนิดหน่อยอย่าเพิ่งไปแบบกระเสาะกระแสะท้อแท้ เราต้องเจออะไรอีกเยอะครับฉะนั้นผมว่า ธรรมดามากๆเลยครับ รับมือได้ครับรับมือได้ครับ อันไหนที่เป็นประโยชน์ควรจะปรับปรุงแก้ไขก็รับมาครับเช่นเรื่องคำพูดหยาบคายมีเด็กๆฟังเยอะส่วนมากคนที่ด่าไม่ต้องเป็นโซเชียลครับพี่สาวผม พี่หนุ่มกรรชัยพี่ชายผม คนที่รักผมทีมงานผมเลยล่ะว่าอันนี้ไม่ได้ ห้ามแตะตัวผู้หญิงผมเจออะไรเวลาผมไม่คิดอะไรกับผู้หญิงที่ผมกล้าแตะพี่เอมมี่อย่างเงี้ย <laughs> รู้สึกว่าเขาเป็นพี่ หรือหลานอย่างเงี้ยหลานเด็กๆที่มาแสดงเนี่ยผมไม่ได้คิดเรื่องเซ็กไงฮะ ผมน้อยใจเวลาเขาเขียนว่าอย่าจับมือผู้หญิงผมบอกเฮ้ยฝรั่งจับมือกันต้องได้กันเหรอ เฮ้ยผมไม่ได้คิดอะไรเลยนะอ๋อเลยถ้าผมจับใครเนี่ยคือผมต้องอยากมีอะไรกับเขาเหรอเฮ้ยจิตใจคนต่ำขนาดนั้นเลยเหรอผมถามทีมงานผมนะ กับการที่ผมจับมืออะไรเงี้ย ผมก็งงแต่โอเคโอเคผมไม่จับก็ได้อะไรเงี้ยแต่ผมไม่คิดอะไรเลยแต่พวกมึงคิดเหรออะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่า ไม่ได้คิดไงถึงได้กล้าทำเนี่ยถ้าผมไม่จับเนี่ยผมเริ่มคิดแล้ว คือถ้าผมคิดอะไรกับใครผมจะไม่กล้าใกล้ผมจะเขินผมจะอายผมจะไม่กล้ามองด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่ว่าอะถ้าสังคมคิดว่ามันเป็นการ ละลาบละล้วงนั่นนู่นนี่แล้วบวชมาคนจะยึดติดนะฮะ ผมว่าก็คงประมาณ3 เดือนอ่ะคนถึงจะลืมเพราะว่าผมก็ยังเผลอเจริญพรโยมเขาก็หลงพระอาจารย์อยู่อะไรเงี้ยแต่เขาเข้าใจครับฉะนั้นอะไรที่มันไม่ดีก็ปรับปรุงแก้ไขอันไหนที่ ยังไงเขาก็ด่าอยู่แล้วอ่ะผมว่าโปรไฟล์ที่ด่าน่ะสามารถจะใช้นั่งสมาธิตอนนั้นเลยครับโปรไฟล์แบบว่าธรรมะมากอะไรเงี้ยไม่ครับผมไม่ชอบฟ้องอ่ะผมเหมือนคนจีนนะครับถ้าจะแค่ขึ้นศาลก็จับอมขี้หมาดีกว่าอะไรเงี้ย ไกล่เกลี่ยได้ไกล่เกลี่ยคุยกันได้คุยกันปล่อยผ่านได้ปล่อยผ่านแล้วผมว่า มันอาจจะเป็นเด็ก8 ขวบที่พิมพ์ก็ได้ไหม มันอาจจะเป็นใครก็ได้ครับ ซึ่งเราไม่ควรเสียเวลาถ้าเราเอาหินขว้างหมาที่เห่าระหว่างทางอ่ะ เราก็ไม่ถึงเป้าหมายอะไรเงี้ยผมไม่รู้ว่าใครคิดแต่ว่าผมว่าไม่รุนแรงขนาดนั้นคนที่ว่าเราอาจจะไม่ใช่น้องหมาหรอกอาจจะเป็นเสือก็ได้ เป็นสิงโตก็ได้ที่อยากจะขู่เราหน่อยอะไรเงี้ยก็อย่างที่บอกครับ อันไหนที่มันจริงมันไม่ดีก็ปรับปรุงแก้ไขอันไหนที่มันไม่จริงเราก็แค่ปล่อยผ่านอ่ะผมว่ามันสนุกด้วยซ้ำไปผมสนุกนะกับการที่โพสต์แล้วได้กำลังใจ ให้กำลังใจคนหรืออะไรเงี้ยครับผมทำงานเยอะจนเสียงแหบอะไรเงี้ย ผมว่าตอนแรกผมสึกอะผมคิดว่าผมจะอยู่เงียบๆปิดโซเชียลหมดเลย ทิ้งโทรศัพท์เพราะว่าผมน่าจะโดนด่าแน่ๆนั่งคุยกับแม่ใช้ชีวิต จะใช้คำว่าบั้นปลายก็ไม่เชิงแบบพอเพียงอะ เพราะว่าเราไม่น่าจะมีงานแต่พอออกมานักข่าวไปทำข่าวแต่วันศึก ผมทำอะไรเป็นประเด็นอะไรเงี้ยผมว่ามัน ผมเคยขำตัวเองว่าผมจะแถลงข่าวอย่างเงี้ยตอนศึกซึ่งผมก็ขำตัวเองว่าใครจะมาอะไรเงี้ยแต่วันศึกก็มาแต่วันนี้ก็มาผมก็ไม่คิดว่านักข่าวจะมาเยอะนะผมถือว่าเยอะสำหรับผมเกิน2พหุพจน์พหุวจนะถือว่าเยอะ ผมว่าทุกอย่างมันเป็นบวกอะแล้วก็เราปรับได้เมื่อวานก็ติวน้องไพวันขออนุญาตเอ่ยว่าเฮ้ยเราอยู่ในโลกของโซเชียลโลกบันเทิงใช่เรามีความเป็นตัวเองแต่ว่า เราก็มาได้เพราะโซเชียลนะ ฉะนั้นผมอยากให้ความสำคัญกับคำเตือนกับคำบอกอะไรที่มันมากไปอะไรไปก็ได้แต่ว่าเราก็เข้าใจน้องเราว่าสไตล์น้องเราเป็นยังไงนะบางอย่างเนี่ย มันไม่มีอะไรแต่พวกคุณคิดว่ามีน้องผมก็จัดให้มีก็ได้วะ บอกแค่นี้แล้วกันเนี่ยมันจะด่าเอาผมเป็นคนที่คิดอะไรแล้วผมอยากจะพูดเลย ผมไม่ชอบเห็นความล้มเหลวคนนะครับผมจะไม่ดีใจสะใจที่น้องผมโดนด่าหรือผมโดนด่า หรือไม่คนนี้ด้อยค่าคนนี้ตกงานคนนี้ไม่มีงานคนนี้เอา ผมว่าวงการบันเทิงเราอะเราปล่อยให้ หลายคนไม่มีงานจนเป็นโรคซึมเศร้า ไม่มีข้าวกิน ลำบากผมว่า เราน่าช่วยกันนะครับมาช่วยกันให้คนมีความสุขแล้วคนที่เขามีความสุขเขาก็จ่ายเงินซื้อตั๋วมาดูแล้วก็เอาเงินนั้นโอเคดูแลคนในครอบครัวด้วยดูแลสังคมด้วยอ่ะผมว่ามันน่ารักนะอยากให้วงการบันเทิงเป็นอย่างนั้นแต่ว่ามีดราม่าบ้างมีด่าว่าบ้างผมว่ามันปกติมันเป็นวิชาหนึ่งในนั้นปรากฏการณ์หนึ่งปล่อยผ่านครับปล่อยผ่านแต่อันไหนเป็นประโยชน์ก็รับมาปฏิบัติครับ น้องเตือนไปแล้วครับเมื่อวานนี้เองก็ฟังอยู่ครับปฏิบัติตามไหมแล้วแต่มัน เป็นน้องเราได้แต่บอกครับ ครับขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ